มาต่อ EP สอง ดีนะที่เราสามารถรอดมาได้จากม้ายูนิคอร์น สงสัยเราต้องหยิบปืนแล้วแหละ แกเจอฉันแน่เจ้าม้ายูนิคอร์น ในที่สุดฉันก็สามารถกำจัดม้ายูนิคอร์นได้ แต่ฉันจะเอาศพม้ายูนิคอร์นไปไว้ไหนนะ งั้นฉันเอาศพม้ายูนิคอร์นไปทิ้งขยะดีกว่า ฉันคิดว่าเรื่องนี้มันจบแล้วแหละ จบแล้ว